สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำมอสลำเพลิน Official ค่ะ กับช่วงบ่ายว่าแดดบ่ออกเฮ็ดอิหยังแล้วๆก็เลยพากัน มาหาเบิ่งต้นไม้ไปลง อยู่ไร่อยู่นาอีกคือเก่าล่ะจ้ะ ต้นไม้หลายคัก อยู่แก้งคร้อเด้อพี่น้องต้นไม้ หม้องเนี่ย หม้องมาเอาต้นพะยูงไปปลูก ในไร่นาหลายๆนั่นล่ะจ้ะ มีฮอดภู เขียวนะจ๊ะที่ผู้เฒ่าเพิ่นกินหมากนะจ๊ะ ต้นไม้หลายๆค่ะพี่น้องเอ้ยกว่า มาเลือกเอาค่ะ ราคาบ่แพงเด้อพี่น้องเด้ออยู่แก้งคร้อ อยู่ทางเข้าแก้งคร้อพอดีค่ะ ติดกับ ปั๊มน้ำมันพีทีค่ะ ติดกับปั๊มน้ำมันพีทีพี่น้อง โอ้ยดอกไม้เพิ่นก็หลายค่ะไปสิพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ เพิ่นมีฮอดสะพานข้ามพุ่นเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อพุ่น ทางนี้เป็นไม้ประดับค่ะทางนี้เป็นไม้ประดับนะพี่น้องมึง ถ้าใดอยากเอาไปตกแต่งบ้านเรือน อู้ไม้ประดับก็หลายๆพอ ดอกสีขาว เป็นคนที่เห็นดอกสีขาว ดอกไม้สีขาวแล้ว เป็นอะไรที่ชอบมากพี่น้องจ๋าดอกไม้สีขาวอู้คืองามแท้ แต่ว่าเตยมาหาต้นไม้ไปปลูก แซมสวนพี่น้อง อันนี้ต้นอิหยังบุเนี่ยแต่บ่เห็นป้ายพี่น้องจ๋า ดอกสีขาวงามงาม โอ้ดอกอินทวา เดี๋ยวพี่น้อง ค่อยๆมาหาซื้อไปเนาะพี่น้องมักอันใดไปปลูกเอา ตอนนี้ เอาเท่าที่เจ้าของ ไหวก่อนพี่น้อง อันนี้เข็มมี สีแดงสีเหลือง โอ้พี่น้องกุหลาบกับสวนพุ่นทั้งนั้นเป็นกุหลาบพี่น้อง ไม้ประดับ ไม้แขวนกล้วยไม้มีเบิดจ้ะ ร้านเพิ่นติดกันกับ ปั๊มน้ำมันพีทีเด้อพี่น้อง ติดเลยจ้ะติดปั๊มน้ำมันพีทีเลย นะคะ พูนไม้สวนต่างๆ ไม้ผักต่างๆ
สวัสดีครับ มาหาเบิ่งต้นไม้พี่น้องเอ้ยต้นละ5 บาท10 บาท เอาไปปลูกไปแซมหม้องมันตายหม้องมันอันนั้น
แม่นค่ะ ร้านนี้อยู่ติดกับปั๊มพีทีเด้อพี่น้อง ต้นไม้บ่แพงเด้อจ้ะ
โอ
ท่านใดอ้ยากได้ต้นไม้ไปปลูกลงสวนลงไร่ลงนา แวะมาเอาพี่น้อง อันนี้อิหยังเนี่ยมะละกอเตี้ย แม่นหยังละเฒ่าคือต้นน้อยแท้
ปลูกใช่ไหม
<laughs>
เพราะว่าแขกดำแขกดำกระดกดีเด้
แม่นบ่เอาแขกดำไปปลูกอันที่จะปลูกอยู่นั่นมันอีหยังซั่น
อันนี้ต้นจักบาทนี่
เอาต้นเนี่ย เอาแขกดำเนี่ย
ไปมันได้แพงแน่ต้นละ30 บาท ถ้าเตี้ยสูงมันถึงเมตรสักเล็ก
เป็นลูกอ่ะ เอาพี่น้องเพิ่นว่าสูงบ่ถึงเมตรมันสิเป็นหน่วย
เออนั่นเตี้ยชุดแท้
อันนี้เตี้ยชุมแพสายพันธุ์เตี้ยชุมแพพี่น้องจ๋าเอา
เอานี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ ต้องงามแน่
เตี้ยชุมแพค่ะ
อันนี้30กับอัน
อันนี้10
เตี้ยชุมแพ
นี่10 บาทเอาไปจักสองสองเศร้าโอ้สองอัน
เอาแขกดำเอาพันธุ์แขกดำเตกับเตี้ยชุมแพ เอาแขกมอดเป็นคนถือไปพี่น้อง
อันนี้แขกดำเด้อพี่น้องบ่แม่นแขกดอยเด้อนี่ ถ้าแขกดอยคือจะไปปลูกบ่ได้ดอกต้องเอาแขกดำไปปลูก
เขียนก่อน
พี่น้องเบี้ยผักกระเต็มอยู่
เอาใส่ถุงนะ
บัดนี้ดำเนินนี่คืออิหยัง
เลยเบี้ยพริก
ดำเนินกับประกอบตำส้มโดยเฉพาะ
เนี่ย
ตำกรอบแต่แขกดำนะตำได้กินสุกได้
อ๋อเอาแบบสองอย่าง
แขกดำมันจะได้สองแบบคันแม่นเขามาตำเขาจงมาจะกินสุกก็แซ่บนะ
เอาค่ะเอาตามนั้นพี่น้อง
อันนี้บ่พอเม็ดก็ออกเด้นี่
เอา
ประมาณ4 ถึง 5 เดือน
<coughs> มื้ออื่นเด้นี่ออกนี่
หรือออกเลยซื้อต้นมันแล้วก็ตลาด จากสองหน่วยได้กินเลย
<laughs> แม่ค้าก็ได้ เอา แม่ค้ากับพ่อแม่ค้าได้บ่เนี่ยพี่น้อง
เอาเท่าใดพี่น้อง
อันนั้นก็300 400 500กับดิน600กับตุ๊กตา เป็น650 บาท
หก
ทั้งเบิดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น 6 6 5 0พี่น้องเบิ่งเบี้ยผักเพิ่น
จ้า 650
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อจ้า
อยู่พี่ไกลกันแล้วปะเนี่ย
โอ้บักเขียก็มีพี่น้องจ้าเบี้ยบักเขียก็มี ใส่ เอาไปเบิ่งมาเดี๋ยวพี่อันเราได้อีหยังมาแน่พี่น้องเราได้อีหยังแน่ พี่มอดเราได้อีหยังแน่ไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ลูกสาวคอยนอนหลับ
ได้ตุ๊กตาตัวหนึ่ง
เพิ่น ได้ตุ๊กตาไปประดับ
โอ้บ่แม่น
ตุ๊กตาไปตัวหนึงพี่น้องนั่นนะ
นี่ เอาดิ
ได้ดินค่ะ
นถุงละ10 บาท ซื้อไป
อันนี้เตยจะไปปลูกผัก
200
เตยจะเอาไปปลูกผักดินนะ
ได้เงินมาจากไสได้เงินมาจากพี่น้องเขาไปเบิ่งคลิปเบิ่ง
นะคะ
YouTube ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับความเมตตาที่พี่น้องเขาไปเบิ่งไปชม ถือว่าเป็น เงินของพี่ของน้องได้นี่จะไปปลูกไว้ บักกูดนี่คือผมมักหลาย
ไปปลูกหลายแล้วมันเอาไปยังเนาะแมง
บักกูด ปลูกแล้วบ่ยังบ่แม่นมันบ่ยังหยังเด้ไฟไหม้
นอนกินเบิด <laughs> กับนอนกิน
<coughs> ไหม้ก็มาไหม้ยามคนบ่อยู่เงินบ่พี่น้อง อันนี้กล้วยหอม อันนี้เสาวรส เสาวรสนี่ก็มากิน เดี๋ยวจะไปปลูกไว้นำต้นไม้ให้มันปีนต้นไม้ขึ้นมาเนี่ย เออ อันนี้
อันนี้ได้อิหยังนะ
กล้วยหอมอันนี้อิหยังนี่
บ่เนี่ย
ข้าวต้นข้าวมาแต่ไส
<laughs> เข้ามาน้ำแกบที่เพิ่นเอาใส่นะพี่น้อง เอาได้
โอ้
บักฮุ่งเตี้ยไปเบิ่งเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งว่าบักฮุ่ง
บักฮุ่งเตี้ย นี่แหละพี่น้องนะครับ สิ่งที่ได้นะครับเนาะ เงินทองก็ได้จากพี่น้องสนับสนุนจากการเบิ่ง คลิปเบิ่ง YouTube ครับแต่ว่าก็ใช้จ่ายแบบประหยัด ขนาดรถเนี่ย ผมก็ยัง บิวเองทำเองด้วยวัสดุที่พอหาได้นะครับของเก่าที่มันอยู่ในไร่ในนานั่นแหละที่ผมเก็บมากองๆไว้
อ่ะ
จับอันนั้นมา ติดจับอันนั้นมาต่อ สรุปแล้วคือรถเนี่ย ผมลงทุนแค่ซื้อหลังคาซื่อๆแล้วก็ส่วนอื่นนั่นคือเป็นการเอาของเก่ามาทำ นะครับเรื่องต้นไม้หมู่นี้มันบ่แพงต้นละ20 บาท30 บาทนะครับ
ก็ค่อยซื้อไปเนาะ
ค่อยซื้อค่อยเฮ็ดค่อยทำไปแม่นเจ้าของ
อ่า
ปลูกไว้แล้วแม่นเจ้าของบ่อยู่บ่ยัง แต่เราก็ภูมิใจที่ได้ ปลูกต้นไม้นะครับ เอาไว้ให้ลูกให้เต้าได้อยู่ได้อาศัยในอนาคตข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ อยู่แก่งคอเด้อนี่เด้อ